สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ มาตามกันต่อนะคะ กับแนวทางมัดรวม 3 ลาวนะคะ ของวันที่ 2 เดือนเมษายน 2565 นะคะ ลาว VIP ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะคะ หลังจากห่างหายไปหลายวันนะคะ เพื่อนๆมาตามกันต่อนะคะ แนวทางตัวเลขทุกตัวมาจากการคำนวณนะคะ มีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะ มีสติในการรับชมนะคะ ชื่นชอบคู่ไหนค่อยตามนะคะ ไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ สำหรับตารางนะคะ ตารางวันนี้นะคะ แอดจะให้นะคะ 6 0 4 3 7 8 นะคะ อย่าลืมนะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะ ถ้าใครชื่นชอบ 6 นะคะ ก็คู่ไหนที่มี 6 ก็ให้กลับหัวเป็น 9 ด้วยนะคะ จับคู่ได้เลยนะคะ สำหรับ 3 ตัวนะคะ 3 ตัววันนี้นะคะ แอดจะวางให้ที่ 260 480 937 987 นะคะ ส่วน 2 ตัวนะคะ 2 ตัวบนล่างนะคะ แอดจะให้นะคะ 06 ค่ะ 08 37 82 84 59 79 แล้วก็ 70 ค่ะ เลือกตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ไม่ต้องตามทุกตัวก็ได้เนาะ สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันนะคะก็จะเป็น 87 40 แล้วก็ 69 นะคะ เลขธูปนะคะเผื่อใครชื่นชอบนะคะแอดวางไว้ให้เนาะเลขธูปนะคะวันนี้นะคะแอดจุดได้707เด้อตัดเล่นนะคะ แต่ว่าแอดก็ตัดให้แล้วเนาะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะส่วนตัวที่แอดจะเน้นให้นะคะก็จะเป็น 08 37 82 นะคะ 84 แล้วก็ 70 ค่ะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ